สวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้นะคะน้องเองจะมาพาแบบสอนการวิธีการสร้างเพจนะคะ ว่าเราจะมีวิธีการสร้างเพจแบบยังไงให้ง่ายที่สุด แล้วพร้อมกับการมีภาพควบคู่ไปด้วยเนาะเราจะได้ตามแบบเพนไปด้วย สามารถที่จะทำตามไปด้วยนะคะ เราจะมีภาพมาให้ดูด้วย ก็วันนี้มารู้จักกันก่อนนะมารู้จักกันก่อนปุณณาสาศักดานะคะ หรือเรียกน้องหรือเรียกว่าน้องก็ได้จ้า ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะไปพบวิธีการสร้างเพจ Facebook นะคะ ว่าเราจะสร้างกันยังไงแบบง่ายๆเนาะเดี๋ยววันนี้น้องปาทำนะคะ ทุกคนจะได้ทำเป็นด้วยเนาะอ่าเรามีภาพประกอบไปด้วยนะคะ มาค่ะมาดูกัน ว่าเราอ่ะสร้างกันยังไงนะคะ สักครู่นะคะ แป๊บหนึ่งก่อนเช็คก่อนนะคะ ว่าได้เริ่มไลฟ์แล้วยังอ่าโอเคมาแล้วนะคะ นี่เป็นการสร้างบน Facebook ของเรานะคะ ก็คือการสร้างเพจ Facebook นั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการสร้างกันนะคะอ่าเราจะมีวิธีการสร้างแนวไหนเนาะสร้างบนเพจ Facebook ของเราเนี่ยง่ายๆที่สุด แล้วก็สามารถทำตามไปด้วยการพร้อมกับการมีภาพประกอบนะคะนะเดี๋ยวขอขยายกล้องนิดนึง มองเห็นกันไหมเอ่ย ขยับกล้องนะคะเออกล้องก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะทุกคนเห็นนะคะ เห็นเนาะ ทุกคนสามารถเห็นเพจเราได้นะคะ อืมโอเคค่ะ การสร้างเพจ Facebook เรานะคะ ตอนนี้เลยค่ะ อันดับที่เราจะต้องสร้างก่อนนะคะ กดเปิด Facebook ส่วนตัวของเรานะคะ ก็กดไปนะคะ มันจะขึ้นสามขีดนะคะ ตรงนี้ที่เรากลมๆเป็นช่องสี่เหลี่ยมแดงแดงนะคะ สี่เหลี่ยมแดงแดงของเราเนี่ยค่ะกดเข้าไปนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนที่ กดคำว่าเพจนะคะ มันก็จะขึ้น เพจให้กับเราเนาะ เราสามารถเข้าไปนะคะ มันก็จะเป็นแบบคล้ายๆเป็นตรงๆเนาะเป็นตรงเหมือนตรงชาติเลยว่าได้ <laughs> ตรงชาติบ้านเราเนาะ ไม่ใช่ อันนี้เปลี่ยนนะคะ ก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้เนาะ แล้วแต่ระบบนะจ๊ะว่ามันไม่เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อไปนะคะ วิธีการต่อไป กดสร้างเพจเลยนะคะ คลิกการสร้างเพจของเราเลยนะคะ มันก็จะมีขึ้นคำว่าสร้างเนาะ เรามีลูกศรชี้ไปแล้วนะคะ สีกลมก็เรียกว่าเป็นสี่เหลี่ยมเนาะ เป็นสี่เหลี่ยมสีแดงๆ เพราะว่ามันมีภาพอธิบายไปด้วยเนาะ อ่า ต่อไปค่ะ มาดูกันนะคะ ต่อไป ก็จะคลิก คลิกคำคำเริ่มต้นการสร้างเพจนะคะของเราคลิกคลิกเข้าไปเลยค่ะ การเริ่มต้นของเรานะคะอ่า คลิกคำว่าเริ่มสร้างนะคะมันจะมีข้อมูลการเริ่มสร้างของเราเนี่ยนะคะ อ่า สักครู่นะคะขอเช็คแป๊บหนึ่ง ว่าทุกคนเห็นน้องไหม อ่าไม่ใช่เห็นน้องหรอกเห็นภาพชัดไหม <laughs> อ่าต่อไปนะคะเป็นการสร้างชื่อเพจของเรานะคะ การสร้างชื่อเพจของเราเนี่ยนะคะให้ทุกคนใส่ชื่อนะคะ ใส่ชื่อตรงนี้ เป็นคำว่าชื่อเพจของเราอย่างเช่น อย่างเช่นชื่อจริงของเราก็ได้นะคะแล้วก็จะเป็นชื่อแบบ น้องอินดีมเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้ก็สามารถใส่ชื่อเข้าไปได้นะคะเพราะของเราสร้างระบบเกี่ยวกับการ เขาเรียกว่า เกี่ยวกันตามโปรเจกต์นี้นะคะก็ต้องใส่ชื่อจริงเราได้หรือว่า ใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษเราก็ได้เนาะตรงนี้ ต่อไปนะคะสร้างชื่อเพจเพราะว่าการสร้างชื่อเพจของเรานะคะคนจะได้ติดตามเราแบบชื่อจริงแล้วก็สามารถติดตามใน ของเราได้ง่ายขึ้นคนก็จะเห็นได้ชัดขึ้นนะคะตรงนี้ ของเราเนี่ยจะเห็นได้แบบติดตามกันง่ายๆเนาะจะได้รู้จักชื่อกันแล้วเขาก็ทิกเรามาถูกถูกคนอ่ะเออการติดตามเขาจะติดตามเราได้ถูกเนาะต่อไปค่ะมาดูกันเลือกหมวดหมู่ที่เราจะใส่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นด้านสินค้าหรือบริการของเรานั่นเองนะคะเราสามารถกดใส่เข้าไปได้เลยนะคะนะต่อไปค่ะมา ต่อไปนะคะ ก็คือกรอกเว็บไซต์นะคะกรอกเว็บไซต์ของเราตรงนี้ เราจะต้องใส่ ท่านใดที่ไม่มีลิงก์เพจลิงก์ลิงก์ก็ย่อมีลิงก์หรือเว็บไซต์ โทษนะคะก็เรียกว่ามีเว็บไซต์อ่ะคนนี้ท่านใดที่ยังไม่มีเว็บไซต์ก็ยัง ยังไม่ต้องตกใจไปยังไม่ต้องกลัวเนาะเราสามารถกดข้ามได้เลยหรือว่าท่านใครมีก็สามารถไปคัดลอกมานะคะแล้วก็เอามาวาง แล้วก็สามารถที่จะกดวางแล้วใส่ลงไปได้เลยนะคะอันนี้นะคะ อืมต่อไปค่ะอ่าเพิ่มรูปโปรไฟล์นะคะรูปโปรไฟล์ที่อยากแนะนำนะคะก็คือเราจะมีรูปโปรไฟล์ ของคุณก้องก็ได้เนาะตรงนี้เราสามารถที่จะเอามาจาก ส่วนรูปภาพที่เป็นโปรเจกต์อินดี้โปรนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเราสามารถเอามาใส่ได้เลยนะคะเพราะว่าเราเราทำระบบโปรเจกต์ปนี้เราก็หารูปที่เป็นโปรเจกต์ปนี้มาใส่เนาะแล้วก็ต่อไปนะคะเราจะใส่รูปภาพอีกรูปหนึ่งก็คือรูปหน้าปกของเรานะคะ เมื่อตะกี้เราใส่รูปโปรไฟล์แล้วเนาะต่อไปเราจะมาใส่รูปหน้าปกของเรารูปหน้าปกของเราก็จะเป็นอ่าอินดีโปรเจกต์ปลดหนี้ ฮายุน้อยร้อยล้านเราก็สามารถเอารูปมาใส่ได้นะคะตรงนี้ เราก็จะมีรูปอยู่ที่ในแกลเลอรี่เราเนาะสามารถที่จะไปเลือกมาใส่ได้เลยนะคะตรงนี้อ่าโอเคถ้าเราใส่รูปเสร็จแล้วเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปกันเนาะอ่ากดเชิญเพื่อนนะคะถ้าสมมุติว่า Facebook ของเราเนี่ยมีเพื่อนประมาณสักร้อยสองร้อยอย่างเงี้ยเราสามารถกดเชิญให้หมดเลยนะคะเดี๋ยวเพื่อนก็จะไปไปเข้ามาดูเข้ามาดูของเรานะคะเข้ามาดูในที่เราเชิญเข้าไปเนาะเดี๋ยวเขาจะเป็นเพื่อนกับเราเองเนาะอ่าต่อไป หน้าหลักของเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะนี่การใส่รูปนะคะ อ่าสองรูปที่เราใส่ตรงนี้เป็นโปรเจกต์ปลดหนี้เนาะ อ่าก็จะมีรูปประมาณนี้นะคะเราสามารถไปเอาที่แกลเลอรี่เรามาได้เนาะหน้าหลักของเราจะจะเป็นประมาณนี้นะคะการใส่รูปเข้าไปอ่ะต่อไปค่ะอ่าเพิ่มปุ่มข้อความตอบกลับนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเพิ่มปุ่มข้อความตอบกลับเราก็จะติ๊กเข้าไปว่า เป็นข้อความนะคะเป็นข้อความตรงนี้ มันจะขึ้นเป็นข้อความเนาะ มันจะขึ้นข้อความให้กับเรานะคะตรงนี้อ่ามาดูกัน ว่าส่งข้อความนะคะเหมือนข้อความตรงนี้ที่เราส่งเนี่ยนะคะคนที่จะทักมาหาเราอะไรอย่างเงี้ยเขาจะส่งข้อความมาหาเราโดย ส่วนตัวนะคะอืมเราสามารถเห็นในตอนนั้นที่เขาทักมาหาเรา เช่นเขาต้องการปลดหนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นกล่องข้อความเนาะเขาจะเข้ามากดที่ข้อความเราแล้วส่งมาหาเราโดยตรงนะคะตรงนี้เข้าใจเนาะ ต่อไปค่ะคลิกคำว่าสร้างนะคะมันก็จะมีอยู่ที่ช่องสี่เหลี่ยมของเรานะคะก็จะมีคำว่าสร้างอยู่เนาะอ่าต่อไปนะคะ สร้างชื่อผู้ใช้งานเพจนะคะ สร้างชื่อผู้ใช้งานเพจก็จะมีช่องเล็กๆใต้นิดนึงเนาะ อันนี้ก็คือเราสามารถใส่ชื่อของเราเนี่ยค่ะเป็นภาษาอังกฤษอย่างน้อง น้องอินดีมเป็นภาษาอังกฤษ N O N แล้วก็อินดีมอะไรประมาณนี้เนาะเป็นภาษาอังกฤษเราก็ใส่เข้าไปนะคะอืม อันนี้นะคะเป็นเป็นใส่เข้าไปเลยการสร้างชื่อผู้ใช้งานเพจนะคะ อ่าต่อไปนะคะอ่าหรือว่าเราจะตั้งชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็ได้เนาะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ แอดเข้าไปด้วยอินดีมก็ได้นะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็ตามด้วยอินดีมภาษาอังกฤษเนาะมันก็จะง่ายขึ้นนิดนึงแล้วก็เราสร้างเสร็จนะคะเราสามารถคลิกตกลงได้นะคะในเมื่อข้อความ ในเมื่อการตั้งชื่อเราเนี่ยนะคะเสร็จเรียบร้อยมันก็จะให้เราคลิกคำว่าตกลงนะคะก็จะให้ระบบที่ผ่านมาเราคลิกตกลงต่อไปนะคะจะมาดูการคัดลอกลิงก์เพจกันนะคะว่าเราจะคัดลอกแบบไหนมาดูขั้นตอนการคัดลอกกันเลยนะคะก็จะกลับไปที่หน้าหลักเพจของเราเนี่ยนะคะนี่หน้าหลักของเรานะคะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอ่าต่อไปค่ะกดเพิ่มเติมนะคะ ก็จะมีการกดเพิ่มเติมอยู่นะคะตามเราก็จะมีลูกศรนี่แหละเนาะกดเพิ่มเติมก็ไปเลยค่ะต่อไปค่ะ คัดลอกลิงก์นะคะตรงนี้มันจะมีบอกว่าคัดลอกลิงก์นะคะเราสามารถไปคัดลอกลิงก์มาตรงนี้เนาะคัดลอกลิงก์มาที่จะส่ง ลิงก์เพจของเราให้เพื่อนก็ได้นะคะแล้วแต่เราเลยว่าจะส่งให้ใครเนาะได้ทั้งนั้นเลย การสร้างโพสต์นะคะต่อไปว่าเราเนี่ยจะมีวิธีการสร้างโพสต์ยังไงโพสต์แนวไหนแต่ว่าของเราโพสต์เป็นโปรเจกต์ยินดีโปรดนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้างโพสต์กันที่ทุกคนสามารถเข้าไปดูโพสต์ของเราได้นะคะ คลิกสร้างโพสต์เลยนะคะเดี๋ยวเราจะไปปาสร้างโพสต์กันนะคะ คลิกเข้าไปแล้วก็เขียนคอนเทนต์นะคะคอนเทนต์ของเราเนี่ยตามโปรเจกต์เกี่ยวกับยินดีมปลดหนี้นะคะ หรือว่าเราต้องการหา ผู้ที่แบบสนใจรายได้เสริมว่างงานตกงานอะไรอย่างเนี้ย อยากมีรายได้อีกช่องทางที่สองอะไรประมาณนี้นะคะเราสามารถที่จะ กดเข้าไปเป็นการสร้างคอนเทนต์ของเรานะคะที่สามารถทุกคนเข้ามาดูของเราได้นะคะมาดูโพสต์ของเราเนี่ยว่าอ๋อเราทำธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจดินเนโปรเจกต์ปลดหนี้นะคะท่านใดต้องการปลดหนี้อะไรกับเราก็สามารถใส่ข้อความเข้าไปได้เลยนะคะเสร็จแล้วทีนี้เรามาดูการแจนะคะการกดแจนะคะ นี่เลยค่ะกดเพิ่มปุ่มนะคะมันก็จะขึ้นให้เราคำว่าแจเนาะต่อไปเราก็มากดแจนะคะ แจได้เลย อ่าตอนนี้เราสามารถกดแจไปให้เพื่อนหรือให้ไกลก็ได้เนาะอ่าทีนี้ อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วเนาะจบแล้วในการสร้างโพสต์ของเรานะคะก็จะเป็นประมาณแนวนี้นะคะอืมวันนี้ก็โอเคเรียบร้อยขอจบไลฟ์ในการสร้างเพจ Facebook ง่ายๆนะคะมีทั้งภาพมีทั้งการ ดูไปด้วยตามไปด้วยพร้อมตามแบบง่ายๆนะคะวันนี้น้องก็ขอขอบคุณที่ทุกคนเข้ามาดูนะคะเพราะว่ามันจะเป็นวิธีการง่ายๆในการทำเนาะสวัสดีจ้าพบกันใหม่เนาะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะคะ